ไม่มีไข่มีปลา
อะไร
มีปลา มีปลาจะทำยังไงให้มันอร่อยเอาไปทอดแต่ทอดยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นไปดูเทคนิคค่ะ
เราจะทอดปลาไม่ให้โดนน้ำมันนะครับ
ปลาสไลเดอร์ เผลอเลยกระทะนะครับ
มีตามปล่อยลูก
ระวังเลยกระทะนะลูก
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ปลาสไลเดอร์
โอ้โหนี่นะครับน้องมีตังทอดปลานะครับอย่างอร่อยนะครับโอ้โหไหม้ไหมเนี่ยลูก
จะไหม้แล้วนะ
ไม่ไหม้หรอกกำลังสวยเลยกำลังสวยเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่เป็น
อย่างนี้เหรอ
ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยแท้ วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ไม่ยาก
ข้างบ้านนั่นแหละค่ะ
คือกาบกล้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้มาทั้งแท่งเอามาทั้งท่อนเลยนะคะโอ้ยไอเดียไม่ธรรมดานี่เป็นไอเดียของน้องมีตังนะน้องมีตังเนี่ย เอาเขาบอกมันเป็นไม้ไผ่แต่เมื่อกี้ดูแล้วมันเหมือนกาบกล้วยนะ
น่าจะเป็นกาบกล้วย
นะเอามาเป็นเหมือนสะพานนะทอดเขาเรียกทอดสะพานเนี่ย
ไม่ใช่ทอดสะพานสิ
ทอดปลา
สไลด์
อ๋อเหรอ
สไลด์ปลา
นี่แหละตามนี้แหละคุณผู้ชมใครดูแล้วเนี่ยอยากจะลองไปทำตามดูบ้างจะได้ป้องกันน้ำมันกระเด็นก็ลองดูแล้วกันใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ไปคอมเมนต์บอกครอบครัวนี้เขาชื่อ TikTok ช่องครอบครัวน้องมีตังไปบอกเขาหน่อยว่าไปทำตามแล้วใช้ได้ผลหรือเปล่า
ใช่ไหม
นะคะหรือว่าเปลี่ยนเป็นวัสดุอย่างอื่นไหมก็ลองดูนะคะ
ท่อ PVC
โอ้ย
อันนั้นมันละลาย
พัก